ก่อนหน้านี้มันสิ้นหวังไปเลยอยู่กับลูกแค่2คนลูกเล็กอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์แล้วตอนนั้นได้ยินเสียงนะคะเพราะว่าพี่เป็นคนได้ยินเสียงอะไรบ่อยโยนมันเลยอย่างเงี้ยค่ะให้โยนทิ้งเลยแล้วก็ตัวเองก็เห็นสายไฟจับเลยอะไรเงี้ยจะให้ไฟช็อตอะไรเงี้ยค่ะ
เอาแต่ก่อนหน้านี้นะครับก่อนหน้านี้ผมเป็นมะเร็ง นะครับเป็นมะเร็งขั้นที่ 4 ก็คือ ในขั้นที่ลุกลามแล้วนะครับในร่างกายผมถูกการรักษาและฟื้นฟูใหม่นะครับจากร่างกายที่แต่ก่อนนี้เป็นร่างกายที่แบบทรุดโทรมมากนะครับตอนนี้เป็นร่างกายใหม่ที่พระเจ้านำชีวิตใหม่เพื่อการรับใช้ของพระเจ้ามากขึ้น
สวัสดีค่ะพี่น้องชื่อโสรยานะคะ
สวัสดีครับ ครับชื่อตะวันนะครับ
เรามาจากจังหวัดนครสวรรค์นะคะวันนี้อยากจะมาเป็นคำพยานชีวิตถวายเกียรติพระเจ้านะคะก็เมื่อก่อนนี้ชีวิตของข้าพเจ้า ก่อนที่จะมาพบพระเจ้า คือข้าพเจ้าเจอกับคนที่ เอาเปรียบทำร้ายเรายืมเงินเราไม่ใช้ <laughs> ทำให้เรา รู้สึกว่า มนุษย์ <laughs> ไม่รักษาคำพูดมนุษย์ไม่มีความรักที่แท้จริง เราก็เลย รู้สึกว่า โลกนี้ ไม่มีความรักที่แท้จริงก่อนหน้านี้มันสิ้นหวังหมดเลยค่ะอาจารย์ก่อนหน้านี้มันสิ้นหวังไปเลยอยู่กับลูกแค่2คนลูกเล็กอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์แล้วตอนนั้นได้ยินเสียงนะคะเพราะว่าพี่เป็นคนได้ยินเสียงอะไรบ่อยโยนมันเลยอย่างเงี้ยค่ะให้โยนทิ้งเลยแล้วก็ตัวเองก็เห็นสายไฟจับเลยอะไรเงี้ยจะให้ไฟช็อตอะไรเงี้ยค่ะ แล้ว พอได้มารู้จักพระเจ้าตอนนั้นคือไม่เอา ไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้วตอนแรกอยากจะทิ้งลูกด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะหัวใจมันแตกสลายหมดเลยอะค่ะอาจารย์แต่พอมารู้จักพระเจ้าแล้วมัน วันแรกที่ไปโบสถ์เองค่ะ วันแรกที่ไปโบสถ์กับเอ้ยทำไม มันอัตโนมัติมากเลยอะ เรามีหัวใจ เต็มล้นอะเหมือนถูกรัก แล้วเหมือนเรารักมีความรักด้วยแต่ไม่รู้รักใครอย่างเงี้ยค่ะเหมือนเพาะใจมันพองโตมากนั่นแหละค่ะเราก็เลยรู้สึก ก็เลยรักพระเจ้าเพราะว่าเราได้พบเหมือนได้พบรักแท้อย่างเงี้ยค่ะ อันนั้นคือมันจุดเปลี่ยน <laughs> คือตอนนั้นมันโดนหนักทั้งโดนคนทำร้ายร่างกายจิตใจด้วยแล้วก็คนพี่น้องก็ยืมเงิน
ถาม
คนนี้500,000คนนี้100,000คนนี้200,000แล้วไม่ใช้เลยค่ะ ไม่ใช้เลยแล้วพอวันหนึ่งที่เราต้องการใช้เงินอย่างเงี้ยค่ะเราไปทวงเขาเขาก็ว่าเราเสียที่เสียอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ทำให้เรา ไม่ชอบมนุษย์เลย <laughs> เหมือนทำไมมนุษย์เป็นอย่างนี้อะไรเงี้ยคือไม่อยากยุ่งกับใครเลยอยู่กับแค่ลูกอย่างเงี้ยค่ะ แล้วพอได้ไปโบสถ์ครั้งแรก ก็รู้สึกเฮ้ยมันคนละโลกเลยอะ <laughs> ตอนแรกคือ เหมือน รู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่าด้วยค่ะรู้สึกว่า เราทำไมคนเหมือนตัวเองด้อยค่าอย่างเงี้ยค่ะว่าทำไมคนถึงไม่รักเราเลยทำไมถึงทำกับเราได้ทั้งที่เราดีกับเขาเขา ขัดสนมาร้องไห้มาเราก็ให้เงินเขายืมจะเอาเท่าไหร่เราก็ให้เท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเราพอให้ได้เราก็ให้ช่วยเหลือเต็มที่เลยคือเราเต็มที่เราใจกับเขาสุดๆกับครอบครัวก็เหมือนกันเราใจกับเขาสุดๆแต่เขากลับหักหลังเรา จากที่เราคิดว่ามั่นคงอยู่แล้วครอบครัวมั่นคงอยู่แล้วมีทุกอย่าง มีทุกอย่างที่คนอื่นอยากมีค่ะไปเที่ยวต่างประเทศหลายรอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ คิดว่าตัวเองครบแล้ว ไม่ แทบจะไม่ได้ขาดอะไรแล้ว แต่สุดท้าย มนุษย์ก็เปลี่ยนแปลง <laughs> มนุษย์ก็เปลี่ยนแปลงเปลี่ยนคำพูดจากที่สัญญาว่าจะจริงจังจะดูแลเราอะไรเงี้ยค่ะ สุดท้ายก็ เขากลับหักหลังเราทำร้ายเรา กลายเป็นมันพังหมดเลยแล้วเราก็เหมือนผิดหวังครั้งใหญ่เลยอย่างเงี้ยค่ะก็ทั้งกับพี่น้องด้วยกับครอบครัวด้วยก็เลย ผิดหวังกับมนุษย์ <laughs> แล้วคิดว่าโลกนี้ไม่มีแล้วไม่มีความรักความรักไม่มีอยู่จริง ก็เลยคิดว่า จะไม่รักใครแล้ว <laughs> ก็คือ นั่นแหละค่ะคือไม่เชื่อในความรักอีกแล้วแต่พอวันที่ได้ รู้จักพระเยซูตอนนั้นก็ยังไม่รู้นะคะว่าพระเยซูเป็นความรักก็ แต่ไปโบสถ์ครั้งแรกก็ไม่รู้ว่าเขาทำอะไรกัน ก็ยืนกับเขาตบมืออะไรเงี้ยธรรมดาอะไรเงี้ยค่ะแต่พอกลับบ้านมันรู้สึกเต็มเต็มมากหัวใจมันฟูแล้วเราก็เอ๊ะ เราก็ยังแปลกใจตัวเองว่าเอ๊ะทำไมเรารู้สึกแบบนี้อ่ะทำไมเรารู้สึกรัก รู้สึกแต่ไม่รู้รักใคร <laughs> แต่แล้วก็รู้สึกถูกรักด้วยอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกว่าเต็มไปหมดเลยมีสันติสุขก็แล้วก็คนที่ เรา ที่ทำร้ายเราก่อนหน้านี้มันก็ เรากลับให้อภัยเขาได้ พูดถึงเขาแล้วเราไม่รู้สึกอะไรเลยค่ะเราไม่รู้สึกอะไรเลยคืออย่างบางคนที่ยืมเงินเราไปชีวิตของเขาดูดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะกินหรูอยู่ดีแต่ไม่ใช้เงินเราแต่ เราก็ไม่ได้ว่าอะไรเขาแต่คนที่ยืมเงินเราไปแล้วเขาไม่คืนแต่เขาไม่มีที่จะคืนเงี้ยค่ะพอเราไปเห็นชีวิตว่าเขาไม่มีเรายิ่งสงสารเขา <laughs> ยิ่งให้เพิ่มด้วยซ้ำค่ะ นั่นแหละค่ะแล้วก็อธิษฐานเผื่อเขาด้วยซ้ำ นั่นแหละค่ะก็พระเจ้าเป็นความรัก พระเจ้าเติมเต็มหัวใจให้เรามีสันติสุขแล้วก็ให้เรารักคนอื่นแล้วก็ให้เราให้อภัยคนอื่นที่ทำร้ายเราจนคนที่เขาทำร้ายเราเขากลับมาเจอเราอีกครั้งหนึ่งแล้วเราดีกับเขา เขาบอกว่าเอ้ยทำไมเขากล้าถามเราเลยนะคะเขากล้าถามเรากลับมาว่าเราทำร้ายคุณขนาดนี้ทำไมคุณถึงดีกับเราทำไมคุณถึงยังเลี้ยงอาหารเรา <laughs> ทำไมคุณถึงยังทำดีกับเราอะไรอย่างเงี้ย เราก็บอกว่าขอบคุณพระเยซูขอบคุณพระเยซูนะถ้าไม่ใช่พระเยซูที่เปลี่ยนหัวใจเราไม่สามารถรักคุณได้ด้วยกำลังของเราเอง เรารักและเราให้อภัยเขาแล้วเราก็พูดเรื่องราวพระเยซูให้เขาฟังด้วยอีกเรื่องนึงนอกจากการที่เราให้อภัยคนอื่นง่ายๆแล้วให้อภัยคนอื่นอย่างอัศจรรย์แล้วอีกเรื่องนึงก็เป็นเรื่องของการรับใช้ค่ะก็ก่อนที่เราจะพระเจ้าจะเรียกเรามาก็พระเจ้ารักษาพี่
ครับส่วนของผมนะครับก็จริงๆแล้วเราเป็นคริสเตียนตั้งแต่เด็กคือผมเนี่ยคือทั้งครอบครัวผมเป็นคริสเตียนนะครับก็เราอยู่ในทางพระเจ้ามาตั้งแต่เด็กนะครับแต่ว่าเราเหมือนเราอยู่ในทางพระเจ้าแบบ ให้พระเจ้าอยู่ที่หลังเรานะครับแต่ก่อนนี้ก็คือเราก็ใช้ชีวิตปกตินะครับอยู่บนโลกมาปกติ นะครับทำงานก็คือเป็นคนที่ ชอบทำงานนะครับทำงานมากทำงานเยอะบางทีวันหยุดไม่มีเลยนะครับทำงานตั้งจันทร์ถึงอาทิตย์จันทร์ถึงอาทิตย์บางทีงานของพระเจ้าเราอาจจะไม่ได้เข้าถึงของพระเจ้าเท่าไหร่นะครับในงานรับใช้จริงเราไปงานรับใช้ของพระเจ้าในการเป็นผู้นมัสการนะครับเป็นทีมงานนมัสการแต่ว่าชีวิตก็ไม่ได้อยู่ในทางของพระเจ้าเท่าไหร่เพราะว่าเราอยู่ในงานของทางโลกนะฮะก็เลย มีการ ของงานของทางโลกนี่เข้ามาหาเราก็จะเป็นเรื่องของเรื่องราวของทางโลกนะครับเราก็จะคอยไปกับเขาเพราะช่วงนั้นเรายังไม่แข็งแรงเท่าไหร่นะครับแต่ว่าพอเราเริ่มที่จะเข้ามาลึกกับพระเจ้ามากขึ้นนะครับได้รับการปลดปล่อยในเรื่องของการรับพระวิญญาณนะครับรับไฟแห่งพระวิญญาณเข้ามาเนี่ยเราเริ่มจะมีการเปลี่ยนแปลงและเริ่มมีการรับใช้ที่มากขึ้น แล้วก็ได้ละที่การงานนะครับทิ้งการงานออกไปเลยเพราะว่าช่วงที่เราทำงานนั้นเรามีสิ่งที่ เกิดผลร้ายกับเราเยอะมากนะครับตั้งแต่เราอยู่ห่างพระเจ้าเราได้รับใช้พระเจ้าน้อยลงนะครับแล้วเราก็ตัดสินใจว่าเราเลิกที่จะทำงานแบบนั้นละ แล้วกลับมารับใช้พระเจ้าจริงๆจังๆ นะครับแล้วเรากลับมารับใช้พระเจ้าจริงๆจังๆได้อยู่ในการสำแดงของพระวิญญาณมากขึ้นนะครับแล้วก็อยู่ในการรับใช้ที่มากขึ้นแล้วมาจุดหนึ่งนะครับอันนี้ผมเป็นพยานนิดนึงเพราะว่าจุดนี้เป็นจุดที่ทำให้ผมเข้าใจว่าพระคุณของพระเจ้าและความรักของพระเจ้ามีจริงนะครับตอนนั้นผมทำงานหนักเกินไปจนร่างกายรับสภาพไม่ได้นะครับแล้วอาหารที่เราทานเข้าไปทำให้เกิดโรคภัยนะครับคราวนี้เอาก่อนหน้านี้นะครับก่อนหน้านี้ผมเป็นมะเร็ง นะครับเป็นมะเร็งขั้นที่4ก็คือ ในขั้นที่ลุกลามแล้วนะครับแต่ว่าต้องดูแลในเรื่องของการผ่าตัด นะครับแต่ผมก็วางใจในพระเจ้าในเรื่องของการรักษาของพระเจ้าเพราะผมไม่ได้ปิดกั้นว่าพระเจ้าจะรักษาผมแบบไหนหรือรักษาผ่านคุณหมอก็ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้ารักษาผมผ่านทางคุณหมอนะครับได้รับการผ่าตัด นะครับแล้วก็ได้รับการตรวจสุขภาพทุกๆ3เดือนนะครับแต่ว่าผลที่ออกมาคือผลที่การที่เราผ่าตัดไปแล้วนะครับที่จริงหมอเขาบอกผมว่าอาการมะเร็งในขั้นนี้จะมีการลุกลามได้ต่อเนื่องก็คือก็เหมือนว่าเราจะไม่หายจริงนะครับแต่เรามีการตรวจสภาพทุกๆครั้งนะครับทุกๆเดือนที่ไปหาหมอหมอก็จะตรวจเลือดเราตรวจสุขภาพเราเราอยู่ในเกณฑ์ที่ดีและไม่มีการลุกลามของเชื้อโรคนั้นนะครับแสดงว่าพระเจ้ารักษาที่จุดนั้นก็คือมะเร็งนั้นหายไปในร่างกายผมถูกการรักษาและฟื้นฟูใหม่ นะครับจากร่างกายที่แต่ก่อนนี้เป็นร่างกายที่แบบทรุดโทรมมากนะครับตอนนี้เป็นร่างกายใหม่ที่พระเจ้านำชีวิตใหม่เพื่อการรับใช้ของพระเจ้ามากขึ้นนะครับแล้วก็เรามาพบอาจารย์ท่านหนึ่งนะครับอาจารย์จอห์นนี่นะครับเขาได้เปิดศูนย์อบรมนะครับที่เชียงใหม่ที่ดอยสะเก็ดเนี่ยครับเราก็ได้เข้ามาอบรมกับอาจารย์ท่านนะครับเราก็ได้รับการฟื้นฟูจิตใจขึ้นใหม่เปลี่ยนแปลงชีวิตใหม่เปลี่ยนแปลงความคิดใหม่นะครับเราเข้ามาเรากลับไปที่บ้านเราเรียนแล้วเรากลับไปที่บ้านเรานำสิ่งที่ท่านได้สอนเราอาจารย์ได้สอนเรากลับไปใช้ที่บ้าน นะครับเกิดผลอย่างมากนะครับจากที่ทุกวันนี้แต่ก่อนหน้านี้เป็นคนที่รับใช้พระเจ้าจะพูดน้อยมากนะครับแต่ช่วงนี้เราเข้ามาประกาศเรื่องราวของพระเจ้ามากขึ้นนะครับเห็นคนใดคนหนึ่งที่พระเจ้าทรงนำให้เราพูดคุยกับเขาให้เขาเปิดใจและต้อนรับความรักของพระเยซูเข้าไปในหัวใจเขาเขาก็ได้รับความรอดอันนี้คือการเปลี่ยนแปลงในชีวิตจริงๆนะครับและเราก็ได้ร่วมรับใช้กับภรรยาของผมนะครับก่อนหน้านี้ภรรยาผมก็ไม่ใช่คนที่เชื่อ ในพระเยซูนะครับไม่เชื่อในทางพระเจ้าแต่ก่อนเขาก็อยู่ในทางของ คนทั่วไปนะครับและพอเขาได้เข้ามาในทางของพระเจ้าแล้วเนี่ย เขาได้เกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิต จากคนที่ข่มเหงเขาคนที่คดโกงเขานะครับเขา เปลี่ยนแปลงจิตใจใหม่ในจิตใจเขามีการฟื้นฟูใหม่มีการให้อภัยไม่มีการติดค้างกัน ในหัวใจนี้เขาเปิดหมดตอนนี้เขาต้อนรับพระเจ้าเข้ามามีการเปลี่ยนแปลงชีวิต มาพร้อมกับผมนะครับเราร่วมรับใช้ด้วยกันนะครับและเราก็มาศึกษาพระคัมภีร์ ด้วยกันกับอาจารย์จอห์นนี่นะครับอาจารย์ท่านเป็นที่ปรึกษาของเราเราก็ อยู่ในทางของพระองค์แล้วก็ ดำเนินชีวิตในการรับใช้พระองค์ต่อไปนะครับขอบคุณมากครับผม
ค่ะคืออยากจะเสริมเมื่อ เรื่องสุขภาพของสามีนิดนึงอะค่ะก็ตอนแรก หมอบอกว่าเป็นมะเร็งระยะ <laughs> ลุกลามแล้วค่ะลุกลามไปหลายจุดมากแล้วแล้วเราก็ถาม คือหมอได้พูดไว้แล้วว่า เรื่องการผ่าตัดอะค่ะเขาบอกว่าจะลองผ่าตัดดูก็ได้แต่ จริงๆแล้วจะมีชีวิตอยู่ได้ประมาณเดือนกว่าๆแต่เราก็กลับไปอธิษฐานกันที่บ้าน แล้วก็ตัดสินใจที่ ผ่าตัดค่ะ พอตัดสินใจผ่าตัดแล้วหมอบอกว่า เชื้อมันก็ยังอยู่ก็คือต้องทำคีโม เราก็ต้องทำคีโม8ครั้งแต่ เรา ทำไปแค่3ครั้ง พระคุณของพระเจ้าจริงๆค่ะ พระเจ้า หมอเปลี่ยนให้ไม่ต้องให้คีโมแล้วให้เป็นยา มาทานที่บ้าน แล้วหมอก็นัด ตรวจอีกรอบหนึ่งพอเรากลับไปตรวจอีกรอบหนึ่งหมอบอกว่าไม่พบเชื้อมะเร็งแล้ว ก็ขอบคุณพระเจ้าจริงๆค่ะก็ เราก็ตัดสินใจกันแล้วครอบครัวของเราก็คือว่า ถ้าหากว่า ตายไปก็ได้กำไรแต่ถ้ามีชีวิตอยู่เราจะขออยู่เพื่อรับใช้และถวายเกียรติแด่พระเจ้าแล้ววันหนึ่งเราได้ยินเสียงของพระเจ้าว่าให้ดู ที่เพจ ของอาจารย์จอห์นนี่ พอเราเข้าไปดู เราก็อาจารย์เขาก็พูดเรื่องที่จะเปิดศูนย์อบรมพระคัมภีร์เนาะอบรมสร้างสาวกพอดีแล้วก็พระเจ้าก็เล้าใจทำงานในใจของเราให้ไปที่นี่ จริงๆเราไม่ได้อยากจะไปค่ะ <laughs> แต่ว่าเราเชื่อฟังเลือกที่จะเชื่อฟังพระเจ้าเลือกที่จะทำ ตามการทรงเรียกและการทรงนำของพระเจ้าเราก็เลยตัดสินใจไป แล้ว ตัดสินใจไม่ผิดจริงๆค่ะ สิ่งที่พระเจ้าเลือกให้เราบางทีสายตามนุษย์ก็คิดว่าเอาทำไมไปที่นั่นไกลไกลกว่าด้วย <laughs> ทำไมไม่ไปที่กรุงเทพ ดูแบบหรูหรากว่าด้วย <laughs> แล้วทำไมถึงเลือกไปที่นั่นเราก็บอกว่าเราไม่ได้เลือกแต่ว่าพระเจ้าทรงนำเราไป บางครั้งบางที่เราอาจจะคิดว่าเป็นที่ที่ดีแต่พระเจ้าทรงรู้ว่าที่ไหนดีแล้วเหมาะสมกับเราที่สุด เราก็เลือกที่จะเชื่อฟังพระเจ้าทำตามการทรงนำของพระเจ้าเราก็ได้ไปอบรมพระคัมภีร์สร้างสาวกกับอาจารย์แล้ว เราได้รับการแตะต้องสัมผัสจากพระวิญญาณอย่างที่ไม่เคยได้รับที่ไหนมาก่อนมันสัมผัสเข้าไปถึง จิตวิญญาณข้างในมันมีความสุขมีสันติสุขมาก แล้วมันทำให้เรา ไม่ใช่แค่เรารักตัวเอง เรา พอเราเห็นคนอื่นเนี่ยเรารักคนอื่นเรารักครอบครัวของเรา ไม่ใช่แค่ครอบครัวของเราแต่เรามองคนอื่นและเรารักคนอื่นด้วย และเราก็คิดว่าไม่รู้ว่าชีวิตของพวกเขา รวมถึงชีวิตของเราเนี่ยจะมีวันพรุ่งนี้หรือเปล่าแล้วถ้าหากว่าพรุ่งนี้เราไม่หายใจแล้วจิตวิญญาณของเราไปไหนคือเราอยากให้เขาได้รับความรอดอยากให้เขาได้รู้จักพระเยซูอยากให้เขามีชื่อจดในหนังสือแห่งชีวิตเหมือนที่เรามีแล้วอยากให้เขาได้รับพระคุณซ้อนพระคุณก็คือว่านอกจากจะได้ชีวิตนิรันดร์แล้วอยากให้เขาได้รับความรอดในโลกนี้ รอดจาก ความเจ็บป่วยรอดจากอันตรายต่างๆเหมือนที่เราได้รับมาพระเยซูเป็นจริงในชีวิตของเราพระเยซูช่วยเราหลายๆเรื่องก็ อยากจะหนุนใจพี่น้องนะคะหากมีบางคนที่ประสบเรื่องราวเหมือนกับข้าพเจ้าที่ผิดหวังกับมนุษย์ ที่คิดว่าสิ่งในโลกนี้เติมเต็มเราไม่ได้อาจจะผิดหวังกับมนุษย์แต่พระเยซูเป็นความรักพระเยซูสามารถเติมเต็มเราได้ค่ะเติมเต็มหัวใจของเราได้พระเยซูรักเราที่สุดแล้วก็อยากจะบอกพี่น้องว่าไม่ว่าจะผิดหวังในเรื่องอะไรมาไม่ว่าจะเจ็บป่วย <laughs> ทางด้านร่างกายหรือว่าจิตใจพระเยซูช่วยได้ทุกเรื่องจริงๆค่ะค่ะอยากให้ลองเปิดใจดูค่ะเหมือนกับร้านก๋วยเตี๋ยวอะค่ะเหมือนกับร้านก๋วยเตี๋ยวถ้าเราบอกว่าร้านนี้อร่อยอร่อยมากถ้าเราพูดยังไงถ้าคุณไม่ได้ไปชิมก็จะไม่รู้เลยค่ะว่าอร่อยแค่ไหนอยากให้มารู้จักแล้วมาสัมผัสถึงความรักของพระเยซูแล้วจะรู้ค่ะว่าพระเจ้าแสนดีแค่ไหนมันไม่สามารถที่จะบรรยายได้หมดอยากให้ ทุกคนมา เปิดใจที่ยังไม่ได้เปิดใจนะคะให้มาเปิดใจกับพระเจ้าแล้วคนที่เชื่อพระเจ้าอยู่แล้วแต่ว่ายังไม่ได้สุดจิตสุดใจยังไม่ได้ยอมจำนนต่อพระเจ้าอยากให้ยอมจำนนคือไม่ใช่แค่เชื่อแต่ให้เชื่อฟังพระองค์เพราะว่าบางครั้งทางที่พระองค์เลือกให้อาจจะไม่ใช่ทางที่เราชอบหรือว่าทางที่เราคิดว่าดีแต่สุดท้ายแล้วสิ่งนั้นจะเป็นสิ่งที่ ดีที่สุด ดียอดเยี่ยมที่พระองค์จัดเตรียมไว้ให้จริงๆค่ะ
ครับขอบคุณพี่น้องนะครับที่รับชมนะครับยังไงคำพยานของเรานะครับในเรื่องราวของทางที่เดินถ้าเราจะเดินทางพระเจ้าเราจะเดินทางยังไงเราได้รับคำตอบจากพระเยซูและตอบของพระเจ้าของเรานะครับยังไงถ้าเกิดพี่น้องเปิดใจนะครับต้อนรับพระองค์เข้ามาในหัวใจของท่านนะครับท่านจะได้ความรับความชื่นชมดีๆจากพระองค์แน่นอนพระเจ้าเสริมกำลังทุกท่านนะครับพระเจ้าอวยพรนะครับ